แม่มุ้ยบรรยากาศคุ้นๆที่ไหนคะเนี่ย
ปูไข่ดองนะหัวหิน
ไม่ <laughs> นี่นะครับเรามาอีกแล้วปูไข่ดองนะหัวหินนะครับนี่
สวัสดีค่ะแม่มุ้ยกินแซ่บจากช่อง YouTube แม่มุ้ยกินแซ่บค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านน้องก๊อฟค่ะปูไข่ดองณหัวหินนะคะจากคลิปที่แล้วนะคะเรามีดราม่าแต่ว่าคลิปนี้นะแม่มุ้ยจะพามาดูว่าจริงๆของร้านน้องอ่ะได้เยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็ที่เนี่ยเป็นร้านประจำที่อ่ายูทูบเบอร์หลายๆช่องได้มากันแล้วก็หนึ่งในนั้นก็เป็นช่องแม่ด้วยโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่านะคะจานนี้นะคะถ้าใครที่มาสั่งจานนี้นะคะมีกุ้งสดแล้วก็มีไข่แดงเนาะราคาไม่เกินสองร้อยบาทจานนี้ก็เหมือนกันค่ะนี่นะคะไม่เกินสองร้อยบาทค่ะเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะเราจะมากินปูก่อนเลยนะคะช้อนไม่ต้องมืออย่างเดียวเลยนะจ๊ะอืมมากินอืมอร่อยมากแซ่บอืมอันนี้ใส่หอยด้วยอ่ะอืมอร่อยมากป้า
อร่อยเหมือนเดิม
อืม
ลองด้วย
เฮ้ยปลาร้านัวมากไข่แดงอืมก๊อฟไข่แดงอร่อยมากไข่แดงหนึบหนับมากอร่อยแบบว่าเขาไม่ใส่ผงชูรสอะเออมันดีตรงนี้แหละ
ร้านนี้ไม่ใส่ผงชูรสนะ
ใช่เห็นไหม
หอยตัวใหญ่มากอุ้ยชอบหอยแครงตัวใหญ่มาก
เฮ้ยไข่แดงอร่อยมาก
อ๋อมันแต่งแต่วันอาทิตย์ครั้งแรกที่โทรมาโต
อืมอร่อยดีมาก
มันต้องเผ็ดเยอะเผ็ดอะเผ็ด เอาอะไรไม่ทำอะไร
ฟ้า สั่งเพิ่มอร่อยอร่อยเอานี้อร่อยมาก
นี่ราคาเท่าไหร่นะ
ร้อยเจ็ดสิบจานนี้
โคตรถูก
เราหกไปได้ทุกอย่าง
โคตรถูกไข่แดงเน้นๆ
ร้อยห้าสิบเออไข่ฟองละสิบบาท
หอยแครงอร่อยมากเลยอ่ะ
สองร้อยแปดสิบใช่ปะ
แม่มุ้ยกินคนเดียวหมดเลยนะคะ
ใช่
กุ้งค่ะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ นี่มุ้ยก็กินคนเดียวเพลินมากเลยนะคะป๊าป๊าแทบจะแบบ ไม่ได้กินเลย นี่เป็นยำไข่แดง ใส่กุ้งสด ฟินมาก อิ่มแล้วป๊า ก็คลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับยำร้านน้องก๊อฟแม่มุกก็ อร่อยมากนะคะก็ให้เยอะให้ปูเยอะให้กุ้งเยอะนะคะ
เดี๋ยว
เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันโอเคกว่า
อย่างมาม่าหมูนี่เท่าไหร่ฮะ
ห้าสิบบาทครับผม
โอ้โหนะฮะถูกมาก
เป็นหมูเนื้อแดงอย่างเดียวเลยนะ
สยบสยบดราม่าที่บอกว่าแพงได้
แก้ดราม่าให้
<laughs> อันนี้ลูกค้ามาจากบางสะพานเลยนะครับนี่ขออนุญาตถ่ายนะครับ
อันนี้คือที่สั่ง ได้
วันนี้เหมาปูไปหกตัวนะครับ ปูไซส์ M นะครับโอ้โหมาจากบางสะพานเลยครับสุดยอดมากๆเลยนะครับ
เอาประกอบ ใช่ครับ พอแล้วนะ
นี่ครับคนเยอะมากนะครับ
แล้วก็ยำปูม้าใส่ปลาร้า
ยำปูม้าใส่ปลาร้า
ขอบคุณมากนะจ๊ะ
แล้วก็ใส่ไข่แดง
เห็นขับรถผ่านไปผ่านมาบ่อยมาก
ตอนเย็นนะนะ ลูกใหญ่มันไอ้นี่มัน
ยำไข่แดง
ได้ครับ
โอ้ยไข่แดง
ไข่แดงฉ่ำมาก